โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Omega Legends อีกแล้วผมนะ ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าทำไมพี่ถึงมี skin เท่อย่างเงี้ยบอกเลยว่าอ่ะก็พี่ก็นะก็เราเล่นเกมนี้มาได้ประมาณ หลายวันแล้วเนาะเออก็ตอนนี้ก็ ก็อย่างที่เห็นนะผมนะ อันนี้ก็พี่ก็ไปกดตอนตีหนึ่งนะ ก็เหมือนคนกำลังเพิ่งเข้ามานะอืมแล้วมาคนเดียวด้วย ไม่รู้ว่าจะ ชนะหรือเปล่านะเพราะว่า เราก็รู้อยู่ว่าเล่นในคอมนะไม่ได้โหดเสมอไปนะครับผมนะเออตอนนี้ก็เล่นคนเดียวนะก็แบบจริงๆมันก็ถือว่าถามว่าโกงไหมอันนี้คอมน่าจะโกงเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะหันซ้ายหันขวาใช่ไหมมันจะแบบปุ๊บไปเลยไงไม่ต้องใช้นิ้ว square แต่ว่า เกมนี้เขาเล่นเป็นแบบเป็นทีมนะทีมสามนะผมแต่ว่าผมมาคนเดียวไงเขาแบบจะได้แบบ ลดความ โกงลงนิดนึงนะอะไรประมาณนี้เนาะ
The match is about to begin. Prepare yourselves.
เอาจริงๆ เอาจริงๆเพื่อนๆที่เล่นในมือถืออะเก่งกว่าผมเยอะผมรู้ นะเดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บนึงนะเสียงมันดังเกิน โอเค จริงๆเกมนี้ต้องเล่นแบบเสียงดังใช่ไหมได้แบบแยกเสียงทงเสียงเท้าออกได้ โอเคมาเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะเล่นตัวนี้ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบถามว่าโกงไหมผม เมื่อ ครั้งที่แล้วผมที่ผมเคยเล่นไปอ่ะเหมือนผมจะโดนเหมือนเขากางโล่มาใส่ใช่ไหมแล้วมันก็แบบป้องกันทำให้ผมสู้ไม่ได้นะผมนะทุกครั้งเลยจับเจอกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ถือว่าเล่นง่ายที่สุดนะฮะ ไปเราลงเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เขาบอกว่าโรงงานเออโรงงานส่วนกลางเนี่ยจะเป็นที่ที่ตึงที่สุดนะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแกนไลน์ของเครื่องบินเนี่ยตรงกลางแมปเลยไงเพราะว่าวงก็คงจะบีบมาแถวนี้แหละคงไม่ไปไกลโอเคมาแต่ว่าเราจะไม่ลงที่ตึงนะเพราะเรามาคนเดียวไง เราต้องฟาร์มของก่อนนะประเด็นคือเราจะเล่นปืนพกด้วยไงทุกคน ก็อันนี้พี่ก็ได้เติมไปประมาณ ห้าร้อยอะไรห้าร้อยห้าร้อยทองมั้งเพราะว่าถ้าเราเติมครบสามร้อยใช่ไหมเก้าสิบบาทเนี่ยประมาณมันประมาณเก้าสิบบาทนะมันจะได้ skin ตัวที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้นั่นเองครับผมนะก็ถือว่าเป็น skin ที่ดูแล้วก็เออสวยนะปืนพกนี้ใช้กระสุนเดียวกับอ่าอะไรอะ เอส เอ็ม จี นะครับผมนะ ต้องฟาร์มปืนก่อนไม่ต้องสงสัยว่าพี่วนวนทำไมอะพี่ให้มันเก็บ auto ไงเออให้มันทั่วถึง อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เนี่ยปืนนี้ปืนนี้พี่ชอบปืนนี้เนี่ยไอ้ปืนคล้ายๆฟาร์มาร์นะ จริงๆว่าพี่จะเล่นปืนพกอ่ะอืมไม่อยากได้เล่นปืนนี้หรอก นี่มันแต่งได้ไหมปืนพกที่แต่งนะที่แต่งให้ด้วยนี่หว่า มันแต่งอะไรได้ปืนพกเนี่ย เออพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไปถึงแบบออกของแต่งนะอ่าจะดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เคยเล่นของแต่งของปืนนะนี่นะไอ้ปืน จี ยี่สิบเอ็ด เอ้ยใช่ไหม G จี สองหนึ่ง มันก็ถือว่า รัวมากเลยมันอันเดียวกับแต่งไอ้ตัวเนี้ยไอ้ปืนเนี้ยปืนเนี้ยเรียกว่าปืนอะไร จี สามหก ใช่ไหม มันเป็นตัวแต่งเดียวกันเลย มี snipe ด้วย snipe ไม่เล่นดีกว่า เพราะเราจะมาบูเดี๋ยวฟาร์มของจุใจก่อนเดี๋ยวปืนพกปืนพกชาร์จลูกซองยิงต่อเงี้ยเออ โอเค ปืนพกก็ยิงระยะไกล <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้นะ จริงตัวนี้มันเป็นเหมือนหน่วยหน่วยชาร์จไง ยิงไกลไม่ค่อยเท่ อะ
A new lead slayer has been identified.
อุ้ย ตกใจหมด นี่เราเจอปืนพกแล้วที่เราอยากเล่น อืม อืมปืนพกปืนพกสองกระบอกเลย เห็นปะ เดี๋ยวไม่เท่ เสียงมันเบาไว้นะบางทีเดี๋ยวเร่งเสียงอีกนิดเดียว เออเอา หน่อยหนึ่งโอเค ว่าเสียงเท้าคือแบบเกมเนี้ย ต้องฟังเสียงเท้าให้ดีเลยเพราะว่า ดูคนยากมาก แล้วยิ่งเป็นทีมนะหนักกว่านี้อีก คือคนในทีมเนี้ยมาข้างหลังเราเชื่อป่ะ นึกว่าแบบศัตรูที่ไหนได้เสียงเท้าเพื่อนนี่ไงตัว ทำให้กระสุนยิงเร็วขึ้น แล้วมันใส่กับนี้ได้ป่ะ
A new lead slayer has been identified.
ไม่ได้นะนี่เป็นนี่ เป็นโมเดล เอ้โมเดลหกแปดหกเนี่ย ถ้ามันไม่มีของแต่งนะครับผมดูนะมันจะยิงค้างไม่ได้มันจะกดค้างไม่ได้ดูนะเดี๋ยวผมยิงบอทให้ดู นี่ดูนะ มันจะยิงเห็นป่ะมันก็ค้างเลยถ้าเรามีของแต่งอันนี้เข้าไปนะครับผมนะ ปืนเนี่ยจะสามารถยิงรัวได้ดูนะ เห็นป่ะ เกมนี้เป้าดูดหัวนะครับผมดูดหัวมันจะเลื่อนเลื่อนขึ้นแล้วก็จนไปโดนหัวผมนะถือว่า เป็นอะไรที่โกงมากนะปืนนี้นะ แต่ถ้าปืนลูกโม่เนี่ยถามว่าแรงกว่าไหมลูกโม่สี่สิบสี่ damage นะถือว่าแรงมากนะครับผมนะ ทีเดียวก็เกือบด้อง ในประมาณนี้เนาะ เห็นไหมปืนมันจะดูดหัวสังเกตดู เอายิ่งตัวนี้ตัวนี้ด้วยตัวนี้มันเป็นฉายา ปืนพกด้วยไง
A new lead slayer has been identified.
เออเป็นฉายาปืนพกด้วย ก็ไม่รู้ว่าของแต่งของแต่งไอ้ปืนอีกอันหนึ่งมันเป็นอะไรด้วยนะทุกคน ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ คือต้องเราต้อง refresh หานะทุกคนแต่ว่ามันก็จะ แต่งของก่อนแต่งปืนก่อน เน้นปืนเน้นปืนพกเป็นหลักนะทุกคนเน้นปืนพกเพราะเราจะเล่นปืนพก ปืนพกปืนนี้เลย นี่บอทอีกแล้วทุกคนบอทอีกแล้ว เฮ้ยแต่บอทยิงแรงกันนะ บอทถือว่ายิงแรงพอสมควรนะเนี่ย หืม เนี่ยกลางโล่ใช้หน่อย อืมกลางโล่ใช้พอเจอคนต้องกลางโล่ไง โอ้ถือว่ารัวนะแต่ว่ากระสุนน้อยฮะลองใช้ปืนแมกนัมเลย โม่เขาเรียกว่าลูกโม่ เรียกแมกนัมเฉย อือ ยิงบอทก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ยิงบอทก็สนุกดีเหมือนกันนะ เปิดต้องพกปืนนี้สองกระบอกคน magazine ไม่พอฮะ มันยิงเร็วจริงนะยิงดูดิ ยิงเร็วมากอะอย่างกับปืนสกาเลยอะทุกคน เราเป็นสายบู๊ที่ต้องแบบ เท้าต้องมีถุงมือต้องมาใช่ไหม คือบอกเลยว่า
Warning, safe zone shrinking. A new lead slayer has been identified.
โอ้โห เราปิดเสียงแจ้งเตือนยังไงทุกคนรู้ไหมเสียงแจ้งเตือนเกมนี้ดังมากทุกคน ผมอยากปิดมากเลยปิดไม่ได้ มาข้างหน้ามีคนยิงกัน อย่างไกล ว่ายิงกันที่ไหนด้วย มาดูสิ น่าจะฝั่งนู้นมั้ง ใช่ไหม เท่าที่ผมสังเกต ดิ ผมไม่มีใครยิงในน้ำหรอกเอ้ยมีคนยิงในน้ำบอทหรือเปล่าน่าจะเป็นบอทนะทุกคนดูดิ โอ้ยิงยากมากเลยอะปืนพกมันเล็กอะ ดิ โอ้ โห โอ้โหยิงอย่างยากทุกคน นี่ขนาดเป็นบอทแล้วเนี่ยผมยิงบอทไม่โดน ปืนกระสุนก็ไม่ย้อยนะ มันยิงไม่โดน เห็นป่ะทุกคนยิงยากลงมายิงมันเนี่ย <laughs> โอ้ยากเกิน
Warning.
โอ้โห
Incoming bombardment.
แล้วถ้ายิงโดนนี่ก็สองทีแตกเหมือนกันนะ ตัวเนี้ย ประมาณสองทีแตกนะแต่ถ้ามันล้มเนี่ยคือหลายทีหน่อยนี่คือตัวเร่ง sniper ใช่ไหม อืม เราไปฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไปฟาร์มตังต่อดีกว่าทุกคน คือมันนานเกินลูกโม่เนี่ยนะ ไม่น่าไปอัพเลยทุกคนเสียเวลาละ ไปฟาร์มตังกันต่อดีกว่า ปิดก่อนเดี๋ยวคนเห็น ถือปืนโฟกัสไม่ได้ฮะ ต้องชาร์จต้องชาร์จ น่าจะอยู่ข้างบนหัวผมเนี่ย อืม ตายเลยเนี่ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ย เอ้า เอ้าน้องๆครับ ทำไมพี่ยิงไม่ออกอ่ะทุกคน เอ้า กำ ตายแล้วเหรอ เนี่ยครับทุกคนนะใครบอกว่าคอมไม่มีบั๊กครับผมบอกเลยว่าเนี่ยบั๊กฮะเมื่อกี้สังเกตไหม ที่ ไอ้ปืนออกไปใช่ป่ะพี่กำลังจะยิงเขาแล้วพี่ยิงไม่ออกทางที่กระสุนพี่มันก็มีไม่ใช่หรอ กำ แตกแล้วว่าผมนะตายที่ยี่สิบสามเลยนี่เล่นคอมแล้วเนี่ยคอมแล้วเนี่ยโดนมือถือยิงตาย ก็คิดเอาแล้วกันนะก็บอกเลยว่าตัวนี้ถือว่า ถ้าเล่นเป็นก็น่าจะโกงครับผมเมื่อกี้เปิดโล่โล่จะแตกคือยิงไม่ออกไม่รู้เป็นไรจริงๆมันต้องยิงได้ดินะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมเดี๋ยวพี่จะขอแบบขอตัวไปฝึกเล่นก่อนนะโอเคไหมก็สำหรับใครที่อยากเข้ากิลด์พี่นะก็สามารถมาเข้าได้ครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ก็ น้องบอกว่าขอให้พี่สร้างกิลด์หน่อยพี่ก็สร้างให้แล้วผมนะเติมตังค์ไว้ตั้งตั้งเท่าไหร่ยี่สิบเก้าบาทเพื่อเอาโกมาทำกิลด์เองครับผมเห็นไหมนี่ เนี่ยมีภารกิจของกิลด์ด้วยเหรอเฮ้ยจริงดิ สำเร็จเก็บเอ้ามันเก็บได้ด้วยเหรอเฮ้ยจริงเหรอ อ๋อ เฮ้ยเก็บได้อีกแล้วอ่ะอ๋อเฮ้ย อ๋อมี quest กิลด์ด้วยเหรอคนพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยคะแนนรวมกิลด์ อ๋อ ก็จะปลดแล้วก็ได้ของตามนี้ใช่ไหมก็ทุกทุกคนในกิลก็น่าจะรับได้นะ โอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะกิลก็ชื่อชื่อช่องพี่เนี่ยกิลชื่อ Dozzy ครับผมนะ ก็เฮ้ย สร้างกิลนี้ได้ร้อยคนเลยเหรอโอ้โหงี้ก็ พี่จะไป test clan ดีไหม stream test clan รับคนเข้ากิลนะ เอฟ ซี เอาเอาแต่ เอฟ ซี เข้าเข้ากิลนะโอเคไหมก็บอกเลยว่า เน้นคนแบบเล่นบ่อยเล่นบ่อยนะโอเคป่ะเล่นบ่อยถ้าใครคิวเดียโหดพี่จะให้เล่นด้วยเออแบบทุก stream เลยเออแบกพี่ด้วยแล้วกันนะโอเคนะก็สวัสดีขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมนะ บอกเลยว่าอันนี้ที่จัด Battle Pass ไปแล้วคือแบบ คือแบบคือมันราคาเท่าเท่าเกมอื่นเลยนะคือแบบประมาณร้อยห้าสิบนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บทันหรือเปล่านะเขาบอกว่าสุดในอ่าน่าจะเป็น เดือนสี่วันที่สิบสองครับน่าจะอีกนานนะครับผมนะโอเคนะก็ขอตัวไปทำภารกิจต่อกันครับน้องๆ